สวัสดีครับ Nano OK นะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ เป็นรถ Camry นะครับ เป็นรถ Camry นะครับ ครับ น่าจะปี 2001 นะครับคันนี้ท้ายย้อยแล้วนะครับ เครื่อง 2.2 นะครับ ติดแก๊สแล้วแก๊สหัวฉีดนะครับ ประหยัดมากครับ รถก็บางๆ มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตัวทรงเอวถือว่ายังใช้ได้ครับ รถประมาณนี้ราคาหลักหมื่นนะครับ ลองดู หลังคายังได้นะครับ ภายในนี่ถือว่าสวยนะครับ คอนโซลหน้าไม่แตกนะครับแอร์แบ็กไม่เคยแตกนะครับ นี่คอนโซลหน้าไม่แตกนะครับ มีจอ2ดินนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ เบาะทางด้านคนนั่งก็ยังดีอยู่นะครับแผงหลังคาสวยนะครับแผงประตูด้านคนนั่งนะครับ ก็ยังดีอยู่นะครับ นี่แผงประตูด้านคนนั่งหลังนะครับ ก็ยังโอเคนะครับอันนี้ด้านขวานะครับ ด้านคนนั่ง ด้านคนขับนะครับ หลังคนขับนี่นะครับ เบาะเบอะก็ยังพอได้อยู่นะครับ ไม่น่าเกลียดนะครับหลังไม่โทรมแผงหลังคาไม่โทรมนะครับ ภายในค่อนข้างสะอาดนะครับนี่ประตูด้านขวานะครับ ด้านคนขับก็ยังดีนะครับ ถือว่าดีนี่ด้านคนนั่งนะครับ คนขับครับนะครับ ก็มีขาดบ้างนิดหน่อยนะครับนี่เป็นเรื่องปกติครับเพราะด้านนี้ใช้งานเยอะนะครับดูเรือนไมล์นะครับ ไมล์290,000นะครับ จอติดนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ รถใช้งานได้ปกติ มีแก๊สหัวฉีดนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องกันครับ เครื่องก็สตาร์ทปกตินะครับ ครับ เครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ก็แห้งๆอยู่นะครับคานหน้านี่เดิมนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ เลขคานหน้า แบตใหม่นะครับ ก็รวมๆนี่ถือว่า เครื่องยังโอเคนะครับ ก็ตามสภาพนะครับ ตามสภาพเราว่ากันตามสภาพเครื่องก็ยังเดินปกติ นะครับ ตามสภาพ นะครับ มีแก๊สหัวฉีดนะครับ ฝากระโปรงหน้านี่เดิมนะครับสติ๊กเกอร์เดิมอยู่หมด นี่นะครับ หม้อน้ำใหม่นะครับภาษีนี่66นะครับตัวนี้ไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ปรับข้างไฟฟ้านี่นะครับนี่นะครับ ก็มีจอ2ดินนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ของ JVC นะครับ สมัยก่อนนี่ก็ ตัวหนึ่งก็แพงอยู่นะครับ ตัวหนึ่งก็ สมัยก่อนนะ ออกมาแรกๆก็หมื่นกว่าบาท แต่ตอนนี้ไม่เท่าไหร่แล้วครับ เหลือหลักพันก็แต่มีก็ดีกว่าวิทยุธรรมดาแล้วครับ นะครับ แอร์นี่เป็นดิจิตอลนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ เรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ตัวเนี้ยมันเป็นเรือนไมล์แบบว่า เรืองแสงแล้วนะครับ คือติดตลอดนะครับ เหมือนรถรุ่นใหม่ๆนะครับ เหมือนรถรุ่นใหม่ๆ ก็คือผมชอบส่วนตัวผมชอบนะครับ แล้วก็เป็นรถรุ่นใหม่ที่มันมีเรืองแสงตลอดนะครับ สตาร์ทก็ จะติดตลอดนะครับ นาฬิกาติดหมดนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ว่า ลดราคาประมาณนี้นะครับ มันโอเคไหมนะครับ แล้วถ้ามันโอเคนะครับ ก็สนใจยังไงนะครับ ก็ทักมาที่ Nano OK นะครับ Facebook Nano OK ก็ได้นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0634644516 นะครับ รถอยู่จังหวัดราชบุรีนะครับ ตัวเมืองนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ยังไงก็ ใครสนใจรถอย่างเงี้ยนะครับ รถ อดีตหลักล้าน ราคาหลักหมื่นนะครับ ก็ ลองสนใจลองทักมาคุยกันได้นะครับ ผมชอบรถแนวนี้ นะครับ ราคาคุ้มเงินนะครับ ใช้คุ้มค่าราคาคุ้มเงินนะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ มาขายของกันหน่อยแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อย นะครับ ท่านใดที่ติดตามแล้วผมก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ไม่ได้ติดตามหรือแค่ผ่านมาดูนะครับบังเอิญมาดูผมก็ขอบคุณนะครับ ก็ มียอดคนดูเนี่ย ผมก็ โอเคแล้วนะ ผมก็ถือว่าผม ไม่รู้สิมันคนทับ YouTube ใหม่ๆนะครับ มันเห็นยอดคนดูแล้วมันรู้สึก มันมีกำลังใจนะครับ ที่จะทำให้ดูกันต่อนะครับ ว่าเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นคลิปว่าทำไมผมชอบรถรุ่นนี้นะครับว่าผมซื้อเยอะขายเยอะกับรถรุ่นนี้ นะครับ เพราะว่ามันมีเหตุผลของมันนะครับ เหตุผลก็อาจจะเป็นเหตุผลส่วนตัวของผมนะครับ แล้วคลิปหน้าเนี่ยยังไงค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ต่อจากคลิปนี้ขายรถก่อนนะครับ โอเคนะครับ ราคา เปิดไว้ 79,000แล้วกันนะครับ ราคา 79,000นะครับแคมรี่ปี 2001 ท้ายย้อยนะครับแคมรี่ปี 2001 ท้ายย้อยนะครับ รถก็สีสันมีริ้วรอยบ้างอะไรบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานเขาเครื่องมี ติดแก๊ส LPG แล้วนะครับ ยุคนี้ยุคน้ำมันแพงๆ ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ ก็ลองดูพิจารณากันดูนะครับ ผมก็ไม่ได้พูดได้เชื่อนะครับ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ใน YouTube ที่ดูที่ผ่านมาเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรืออยากได้รถสักคันอะไรอย่างเงี้ยก็พิจารณากันเอานะครับ ก็สนใจยังไงก็ทักมา Nano OK ยินดีรับใช้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ